เห็นของแล้วแม่งขี้เกียจทำขี้เกียจเล่นขี้เกียจทุกอย่างกูไม่อยาก ทำแล้ว <laughs> มีอะไรน่าเปิดบ้างเฮ้ยน็อกยังอยู่กูเปิดแล้วมากูจะเอาเสื้อเติมเท่าไหร่ดี <laughs> ตอนแรกนึกว่าไอเบอร์เดอร์ไปแล้วก็เลยแบบขอเสื้อกูขอแค่เสื้ออันเดียวเลยขอไดนาโมด้วยก็ได้ <laughs> นี่ส่วนที่อยากได้ทั้งหมดเชียแม่งโคตรเท่ครับถึงจะไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้นแต่เราก็จะเติมเผื่อว่าวันหนึ่งเราจะกลับมาเล่นเอา500ก่อน500 500มาแล้ว500เข้าสู่เกมมาเรียบร้อยฮะ โอ้ ไปฮะไอเบอร์เนอร์ที่เรารัก มันไม่เคยจะรักเรา โอ้โหใช้เวลาตั้งนานกูจะหาไปได้500 บาท5วิแม่งเหลือศูนย์แล้วเราดูว่า500 บาทนั้นจะได้เสื้อหรือเปล่านะฮะถ้าไม่ได้นี่คือก็แอบซึมเฮ้ย อ๋อเปอร์เซ็นต์มันแยกอันนี้กันด้วยเหรอ มันแยกกล่องกัน โอ้ กูต้องเปิดเท่าไหร่อ่ะ250 อันเหรอ โอ้ ไอเฮียมาเป็นเงาเสื้อให้กูด้วย โอ้ กูจะเอาเสื้อไม่ใช่ถุงมือ เสื้อ เฮ้ย เย้กูคุ้มแล้วว้าว ดวงมันมาว่ะน้อง คือชอบมากชอบตั้งแต่มันเข้ามาตอนแรกเลยเว้ยแต่ตอนนั้นไม่ค่อย มีตังค์เติม <laughs> ก็เลยยังไม่ได้ซื้อรองเท้าเราเป็นไงอะนี่ดำทองโห วะรองเท้าเชนอารีนาไปมีขาวปนมาหน่อยโห วะ มันเท่จังวะถุงมือเชนอารีนาครับน้อง เหยียบโบย เหยียบโบยไปถามว่า500คุ้มไหม คุ้มแล้วแหละได้ <laughs> ได้เสื้อที่อยากได้เนี่ยคือมันใส่พอดีกับไอ้ผ้าปิดตามากเลยแล้วคือตอนนี้มันก็อัปเดตผ้าปิดตาให้มันใส่ได้มาทับกับประดับเดิมแล้วนึกออกปะก็เลยแบบ ต้องใส่แล้วปะวะ ดูดิโหดำทองดำทองม่วงโคตรเท่เลย อ่ะล่ะเรามาดูอาวุธกันดีกว่าว่ามีอะไรที่มันเข้ากันบ้างไหมตอนนั้นที่ผมจะไม่ผิดเนี่ยที่เล็งไว้น่าจะเป็นHeart of Darkness คือมันโคตรจะเข้ากันเลยเว้ยแก ตอนนั้นเล็งเซตนี้ไว้แต่สรุปไม่มีทุนจ้ะ <gasps> เฮ้ยเราต้องเปลี่ยนมงกุฎได้ปะนอ โอ้ ม่วงดำทองจงเจริญ โอ้กลับมาเล่นเกมนี้ทีไรกูบ้าทุกทีส่วนประดับหลังนั้นออโรรามันก็วู้ ดูดี เชีย ดูฮารุฮารา ว้าว มีกำลังใจเล่นเกมนี้แล้ววะ <laughs> อยากกลับมาเล่นหน่อยๆแล้ววะ แต่เราก็น่าจะใส่แบบผีเสื้อเหมือนเดิม เพราะว่าแบบรู้สึกว่าไม่ชอบผ้าคลุมแบบแม่ง คือไม่ชอบให้มีอันประดับอะไรติดตัวแล้วตอนเนี้ย รู้สึกมันเกะกะ และล่าสุดมีคนมากระซิบขอซื้อลูกอีกาของฉัน ไม่มีทาง ไม่มีใครที่จะพรากแกไปจากฉันได้ ลูกชายของฉัน ฉันรักแกมาก คือถ้ามันไม่ใช่สีม่วงนี่คือไม่เก็บแล้วนะน่าจะขายไปแล้ว เชี่ยแม่งโคตรม่วงอ่ะ กูจะบ้าตายแล้ว โอ้ย มันฟินขนาดนี้ว่าแค่แต่งตัวเนี่ย ประดับพื้นเรามีแล้ว ประดับคอเรา เฮ้ยยืนนิ่งๆดิ อ๋อ นำงี้ได้นี่ว่า ยืน เชี่ย เท่เกิน เฮ้ย เฮ้ย เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ โอ้ my god กูแค่เห็นตัวละครกูแต่งชุดที่อยากใส่กูก็ <laughs> จะบ้าแล้ว โอ้ สีม่วงอุ้ยนี่อะไรอ่ะออกประดับเลดใหม่เหรอ ว้าว โอเค นี่คือ โอ้โห โอ้ โอ้ เท่บาดใจ โอ้อย่าลืมเลือกออฟนะครับ เห็นตรงประดับเราไหมมีรูปไส้กระพริบอยู่ ผมเห็นนะมันคือยังไง อ๋อ มันคือเราต้องลากขึ้นไป โอเค โอ้ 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 ตอนแรกผมเห็นอยู่แล้วมันมีกระพริบแล้วผมก็แบบมันใช้ยังไงวะแบบมันขึ้นตรงนี้แสดงว่ามันได้แล้วมั้งก็เลยไม่ได้สนใจอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวใส่นี้ก่อน ฮอนออนเนต อู้6 ล้าน โอ้ฉันได้สัมผัสเลข6แล้ว ว้าว รอ